กฎสำคัญที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจเป็นอย่างดีเลย ในการสร้างธุรกิจในการทำธุรกิจออนไลน์ นั่นก็คือในเรื่องของ mindset ทุกคนต้องมี mindset mindset ยังไงนะคะ mindset ที่ดักกี้จะแนะนำนะก่อนที่จะไปฟังความรู้ดีๆ กดหัวใจกดติดตามให้กับดักกี้ก่อนเลยนะ ก็คือในเรื่องของสินค้าของเรานั่นเอง ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจกับสินค้าของตัวเอง และต้องรู้ว่าสินค้าของตัวเองเนี่ยแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าบ้าง แก้ปัญหาอะไรให้กับคนที่เขาจะมาซื้อสินค้าของคุณบ้างอ่ะนะ อย่างเช่น คุณขายยาลดน้ำหนักอ่ะยาลดน้ำหนักเนี่ยแก้ปัญหาอะไรได้บ้างไหนลองตอบดูสิคะ ก็คือการแก้ปัญหาให้กับคนอ้วนใช่ไหม ต้องการที่จะผอมใช่ไหมคะ นั่นเลยค่ะ คุณรู้ปัญหาของสินค้าของตัวเองแล้วนะคะ ว่าแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าบ้าง โอเค แล้วทำไมคนอ้วนอ่ะคุณต้องตอบคำถามทำไมทำไมทำไมคำถามนี้ให้ได้ด้วยว่าทำไมคนอ้วนต้องซื้อสินค้าของคุณด้วย ก็เพราะว่าเขาอยากผอมนั่นเองใช่ไหมคะ คุณต้องรู้นะคะว่าสินค้าของคุณแก้ปัญหาอะไรได้บ้างอ่ะต่อมาขายเสื้อผ้ามือสองขายเสื้อผ้ามือสองทำไมนะคะลูกค้าต้องมาซื้อเสื้อผ้ามือสองกับคุณด้วยอ่ะอย่างเช่นลูกค้าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าไปในรูปแบบใหม่หลากหลาย พัฒนาตัวเองอยากใส่เสื้อผ้าใหม่ๆ อยู่ตลอดนะคะ ในรูปแบบใหม่นะไม่ใช่ของใหม่แต่เพราะว่ามันเป็นของมือสองแล้วทำไมเขาต้องซื้อของมือสองด้วย เราต้องตอบคำถามว่าทำไมตรงนี้ ก็เพราะว่าการซื้อของมือสองเนี่ยมันไปแก้ปัญหาให้เขาตรงที่เขาไม่สามารถที่จะมีงบถึงระดับมือหนึ่งได้ใช่ไหมนี่ก็เป็นอย่างละหรือว่าเขาอาจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยไม่อยากจะเสียค่าใช้จ่ายกับมือหนึ่งบ่อยๆ ใช่ไหมคะเขาก็ซื้อมือสองค่ะ คุณต้องรู้ว่าคุณสินค้าของคุณเนี่ยแก้ปัญหาอะไรให้กับเขาได้บ้างนะ ลองไปทำความเข้าใจกับสินค้าของตัวเองดูนะคะทุกคน แล้วอย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้กับดักกี้ด้วยนะคะ แล้วจะมาให้เทคนิคดีๆในการทำธุรกิจออนไลน์อีกนะคะ สวัสดีค่ะ